โอ้ไม่ตาโอ้คนเก่ง อ่ะสูงสูงสูงอีกสูงสูงอ่ะเก่ง อร่อยไหมคะ หมดแล้วลูก ไม่ต้องช่วยกวาดได้ไหม ไม่ เอาคิดว่ามีกล้วยคิดว่ามีกล้วยเอากินมือแม่ไปก่อน กินมือแม่ไปก่อน <laughs> หลอกโดนหลอกค่ะ โดนหลอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่พอใจก็เหวี่ยงโทรศัพท์แม่ทิ้งอีกแน่เลย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ให้กำลังใจมากๆนะคะหนูอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะอ่านแล้วรู้สึกดีใจนะคะดีใจมากๆที่พี่ๆคอยแนะนำตลอดเวลาเลยเวลาลงคลิปไม่ลงสองวันก็มีบอกว่าไม่ลงมาสองวันรอดูน้องเมตตาอยู่นะขอบคุณมากดีใจนะคุณแม่ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพี่ๆคนทุกคนทุกหลายๆท่านนะคะก็ชมแล้วก็มีคำแนะนำก็ขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเลี้ยงช้างเหมือนเขาบอกว่าเป็นปูนอย่าให้อยู่ในปูนมากเดี๋ยวจะเป็นเท้าจะเป็นแผลเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แนะนำนะคะเดี๋ยวหญิงจะเอาดิน มาวางไว้ให้น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาก็กลัวกลัวขาเขามัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลัวมันเป็นผุพองอย่างนี้เหรอคะถ้ามันอยู่กับปูนมากปูนมันจะกัดใช่ไหมคะเห็นพี่ๆอีกท่านหนึ่งแนะนำมาขอบคุณมากๆนะคะ เมตตาก็จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าไม่คอมเมนต์มาคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยจ้ะ รู้แต่ว่ารักน้องอย่างเดียว <laughs> รู้แต่ว่ารักหนูอย่างเดียวนะรู้น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนแม่กวาดบ้าน แม่กวาดบ้านก่อน อ่ะ อันนี้ทั้งหมด อ่ะสูงอีกสูงอีกสูงอีก เก่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ เช้าแล้วก็ ทำความสะอาดให้น้องนะคะ อะไรเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ลูกเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อนนะ อดใจไม่ได้ก็ต้องให้เหมือนเดิม อ่ะสูงสูงสูงอีกสูงสูงอ่ะเก่ง อ่ะสูงอีกสูงอีก สูงเก่ง เก่งลูกเก่ง แม่กวาดบ้านก่อนแม่กวาดบ้านก่อน แม่กวาดบ้านก่อน อย่าเพิ่งกวน เดี๋ยว อ่าอ่าอยากได้อยากได้ได้กินกล้วยไง สูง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  อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อ่ะเอาอีกอ่ะ หมดแล้วอันนี้หมดจริงๆหมดแล้วนะหมดแล้วเดี๋ยวแม่กวาดก่อน หมดแล้วลูก ไม่ต้องช่วยกวาดได้ไหม ไม่ต้องช่วยกวาด เมื่อจะช่วยกวาดเนี่ย ทำไมต้องช่วยกวาดอย่างนี้มันจะไม่เสร็จนะ ช่วยกวาดแต่ตอนเนี้ยอยากกินอย่างเดียวเลยตอนนี้หิวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อยากกินนะ โอ้โอ้ไม่ตาโอ้ คนเก่งจ้ะจ้ะจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่ เดี๋ยวแม่กวาดก่อนนะแม่กวาดก่อนนะคนเก่งนะโอ้ นะคะ เร็วๆ มันไม่มีแล้วลูก ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น หน้าที่ของแม่ทุกวันนี้ก็ต้องมาเก็บขี้ ให้เมตตา ทำความสะอาดให้เขาเดี๋ยวเขาจะไม่สบายถ้าสกปรกมากเดี๋ยวไม่สบาย กินน้ำดูกินน้ำ ดูกินน้ำนี่โอ้โหฉลาดมาก มันไม่มีลูกมันไม่มีเดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่โอเค คนนี้หวงอยากกินกล้วย ยัง หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีไม่มี มันไม่มีมันไม่มีก็เอาให้อีก มานี่มานี่ มานี่หามานี่มามาหาดูพี่เรา มาดูหน่อยแล้วมาดูปากหน่อยแล้วคนเก่งเราวันนี้วันไม่ฝนตกเนาะ วันนี้ไม่ฝนตกค่ะวันนี้ แต่หนูก็อยากกินกล้วยเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆท่านใดอยากมาเที่ยวหาน้องเมตตามาหาได้นะคะที่หมู่บ้านช้างนะคะ ของเราจะอยู่เห็นชัดค่ะอยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีนะเยื้องๆกันค่ะ มีปั๊มเดียวของหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะคือบ้านตะกลาง เอ๊ะพี่ๆท่านใด รู้บ้างไหมว่าหางอ่ะต้องบำรุงด้วยอะไรถ้ามีวิธีก็บอกหน่อยนะคะเพราะว่าหางน้องไม่ขึ้นเลยขึ้นอยู่ค่ะแต่ว่ามัน อ่า หวงหวง อยากให้เขายาวๆดกๆแต่เขาก็เป็นสาวแก้มแดงค่ะดูสิคะ สาวแก้มแดง แก้มแดงนะคะ แก้มแดงค่ะ เอาคิดว่ามีกล้วยคิดว่ามีกล้วยเอากินมือแม่ไปก่อน กินมือแม่ไปก่อน <laughs> คิดว่าแม่มีกล้วยมาให้ เดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน โยกอีกแล้ว สาวชอบโยกนะคะ โยกหาของกิน โยก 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 <laughs> หลอก โดนหลอก โดนหลอก สูง ยกสูง อ่ะแม่จกให้ละ สูงค่ะ สูง สูง โดนหลอกค่ะ โดนหลอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่พอใจก็เหวี่ยงโทรศัพท์แม่ทิ้งอีกแน่เลย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ให้กำลังใจมากๆนะคะ หนูอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ อ่านแล้วรู้สึกดีใจนะคะ ดีใจมากๆที่พี่ๆคอยแนะนำตลอดเวลาเลย เวลาลงคลิป ไม่ลงสองวันก็มีบอกว่าไม่ลงมาสองวันรอดูน้องเมตตาอยู่นะ ขอบคุณมากดีใจนะ คุณแม่ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพี่ๆคนทุกคนทุกหลายๆท่านนะคะ ก็ชมแล้วก็มีคำแนะนำก็ขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเลี้ยงช้าง เหมือนเขาบอกว่าเป็นปูนอย่าให้อยู่ในปูนมาก เดี๋ยวจะเป็นเท้าจะเป็นแผลเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเอาดิน มาวางไว้ให้น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาก็กลัวกลัวขาเขามัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลัวมันเป็นผุพองอย่างนี้เหรอคะ ถ้ามันอยู่กับปูนมากปูนมันจะกัดใช่ไหมคะ เห็นพี่ๆอีกท่านหนึ่งแนะนำมา ขอบคุณมากๆนะคะ เมตตาก็จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าไม่คอมเมนต์มาคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยจ้ะ รู้แต่ว่ารักน้องอย่างเดียว <laughs> รู้แต่ว่ารักหนูอย่างเดียวนะ รู้น้อง กำลังฟันลำอ้อยนะคะ กับแยกแยกต้นกับแยกอ่า กับแยกยอดมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นมันนะคะลำเดี๋ยวหญิงจะเอาไปไปปลูกต่อเพื่อให้มีต้นเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ จะได้เป็นอาหารให้น้องเมตตาของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เมตตาชอบกินใช่ไหม ชอบกินอ้อยใช่ไหม ไม่อยากกินกล้วยเลยใช่ไหมคะ นี่ อืม กินอิ่มแล้วน่ะ หิวหญ้า เดี๋ยวแม่ไปตัดก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดชม อ่า ติดตามชมนะคะ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้หนูนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เมตตาบ๊ายบายก่อน อ่ะ โยกโชว์ก็ได้